กระสือส่วนใหญ่มันบ่กินคนเดะ สิว่าไปแล้วย้านคนพู้นละ เพราะว่ามีคนฮู้ว่ามันเป็นกระสือ ฮอดย้ายบ้านย้ายช่องหนีเลยก็มี แต่ว่ากระสือตัวนี้นี่ มันแก่วิชา เห็นคนเห็นควายอยู่ผู้เดียว มันแล่นตำเลย บ้านหนองแสงเป็นบ้านอยู่ติดป่าติดเขา ทางนี้เขาสิเล่นของกันหลาย มื้อโกนมื้อศีล โดยเฉพาะศีลใหญ่ ปล่อยของออกมานี่ โอ้ย ผู้ใดดวงซวยบ่มีแนวกันนี่ เป็นบ้าเป็นป่วง หาลางคนตายเลยก็มี ในบ้านนี่มันสิมีคนเล่นของเล่นอาคมอยู่หลายเจ้า เปิดสำนักหมอผีหมอทรงก็มีบ่น้อย คนในพื้นที่ฮู้ดี แต่ว่าซุมต่างถิ่นนี่แหล้ว บ่ฮู้ฟ้าฮู้ฝนนำเขา ช่างอาจเพิ่นเป็นช่างบาดาล รับเจาะบาดาลทั่วราชอาณาจักรว่าเถาะ ไปเจาะหม่องใดก็สิยาวต่อกันเลยเด้ ผู้นั้นเจาะผู้นี้เจาะ บ่ได้กลับบ้านกลับซองง่ายดอก ย้อนแบบนี้ละ ลาวก็เลยเอาลูกกับเมียไปนำ นางวันผู้เมียนี่ก็รับหน้าที่เฮ็ดแนวอยากแนวกินเทิงเลี้ยงลูก หัวตะพวมหัดนั่ง มาได้ลูกสามเฒ่า มีลูกน้องไปนำสองคน คือบักหมานกับบักสม รับเจาะทั้งน้ำใช้น้ำกิน บริการทุกระดับประทับใจ คนเอิ้นใช้ก็หลาย เพิ่นมีรถหกล้อดัดแปลงพ่วงใส่กับเครื่องเจาะบาดาลซะแล้ว ลากเครื่องปั่นไฟไปนำ หาเทื่อหม่องใดมันบ่มีไฟ สมัยนั้นนี่เครื่องปั่นไฟเป็นของใหม่เด้ ก็ได้ขายไร่ขายนาพู้นแหล้วมาซื้อ กะที่มรดกแม่เพิ่นนั่นละ เซาๆ มันตำหิน มันเจาะบ่ลงดอก เอาน้ำมาลองเร็วๆ ช่างอาจฮ้องบอกลูกน้อง บักหมานฮู้งานก็เทน้ำในคุลงไป ถ้าคราวหนึ่งก็เจาะต่อ บักสมมีหน้าที่ไปหิ้วน้ำมาให้ ก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้แหล้วจนว่าค่ำ ถ้าหม่องใดเจาะง่ายก็พอไคแหน่ บ่ต้องฮอดเคิ่งมื้อก็แล้ว แต่ถ้าหม่องใดหินหลายนี่ โอ้ย เสียเวลาคักแน่ คันเจาะแล้วเบิดมื้อบ่พ้อน้ำ ก็สิต้องไปหาหม่องเจาะใหม่ ใช้เหล็กเส้นสองอัน งอให้ได้สากซะแล้ว ถือไป หม่องใดมีน้ำมันก็สิอวยเข้าหากันเด้ เป็นรูปกากบาทโลด สมัยแต่เก่าก็บ่ได้มีเครื่องวัดน้ำเนาะ พอยามมื้อแลง เพิ่นก็สิมาหาหม่องนอน เลือกหม่องใกล้สระแหน่ พอได้อาศัยอาบน้ำอาบท่า เฮ็ดแนวอยากแนวกิน ความที่เพิ่นต้องย้ายไปหันมานี่ดู หม้องนอนก็เป็นเต็นท์ผ้าใบ ใช้จนว่าขาดเป็นฮูสวอสแวอยู่เลาะตีนนั่น กินข้าวแลงแล้วเพิ่นก็พากันนอน เอาลูกน้อยนอนไว้กลาง นางวันก็บ่หลับดอก ย้อนรำคาญเสียงบักหมาน นอนโกนตาตาดอยู่เต็นท์ข้างๆ ไคแน่ตาบักสม หัวฮอดหมอนมันก็หลับเป็นตาย ส่วนช่างอาจนี่ เพิ่นเมื่อยก็เลยหลับ ฝันว่าเจ้าของยืนอยู่กลางทุ่งมืดๆ เห็นไฟแดงๆลอยเข้ามาใกล้ ในฝันนั้นคิดย้านแฮง เลยแล่นหนี ไฟแดงนั่นก็ไล่นำดาก เพิ่นก็แล่นขวามท่งขวามท่าไป ไปพ้อผู้ชายผู้หนึ่ง ถูกไฟหน่วยแดงๆนี่จับกิน สิวนกลับไปซอยก็บ่กล้า แล่นออกหน้าไปเลย ไปตำตอไม้แห้งอยู่งานนาหนึ่ง ล้มคุบขี้ดินดังแอ๊บ คิดย้านไฟแดงๆมันพุ่งมาใส่ เลยฟ้าวอวยโตกลับไป แต่ก็บ่เห็นหยังแล้ว มีตั้งแต่ความมืด มันไปไสแล้ววะ ช่างอาจคิด เหลียวหาหมุนไปหมุนมา เห็นแต่มันลอยไปทางหม่องแคมป์พัก หม่องที่เพิ่นพากันจอดรถนอนนั่นละ แต่ว่ามันลอยห่างออกไปบักไกลเลยเด้ คิดได้ว่าลูกกับเมียนอนอยู่ในเต็นท์ ลุกขึ้นแล่นกลับไป แต่ว่าแล่นไปกะเทิงเมื่อย พอไปฮอดเห็นแต่ไฟแดงๆดวงนั้น มันคือกระสือ มีหัวหยองๆฟูๆ ไส้มันย้อยยำยัง ไฟแดงวาบวาบ มันหันหน้าเข้าไปทางเต็นท์ลูกกับเมียเพิ่น ไส้มันฮูดซิบเต็นท์ขึ้น เหลียวเห็นลูกกับเมียนอนอยู่ข้างใน เพิ่นก็ซาวหาเหล็กหาค้อนสิมาทุบกระสือ พอง้างท่อนเหล็กขึ้น เห็นแต่กระสือมันหันหน้ามาทางเพิ่นปั๊บ ยิงแข้วขู่แฮ่ เพิ่นเลยสะเดิดตื่น ย้อนเสียงลูกฮ้อง สิแม่นเพิ่นนอนดิ้นไปถืกลูกซะใดบุ จังหวะนั้นนางวันผู้เมียก็สะเดิดตื่นคือกัน โอเอาลูก พอได้ยินเสียงเด็กน้อยฮ้องไห้ บักหมานก็เลยตื่น รู้สึกปวดเยี่ยว ก็เลยคลานออกมาจากเต็นท์ ย่างไปไกลเติบ ยืนเยี่ยวอยู่กลางงานนาพู้นแหล้ว คนมันอยากนอนเนาะ เยี่ยวไปก็หลับตาไป สุดแล้วก็มืนตา เหลียวไปสุดท่ง มันมีป่าอยู่ เห็นแต่ไฟแดงๆ ฮุ่งวาบ ดับ คราวหนึ่งก็วาบ แล้วก็ดับ เป็นจังหวะแบบนี้ ลอยไปนำป่า มันคิดแล้วก็คือกระสือแท้ว่าซั่น ฟ้าวย่างกลับเข้าเต็นท์ นอนบ่หลับแล้ว ก็มืนตาเหลียวเบิ่งหลังคาเต็นท์ ระแวงว่ากระสือสิลอยมาทางนี้บ่ว่าซั่น บ่ทันโดนก็ได้ยินเสียงอิหยังจักอย่างฮ้องโอก งอ เสียงคือควายแล่นตำคอก นอนฟังอยู่คราวหนึ่ง ช่างอาจก็ออกมาเบิ่ง เหลียวไปทางที่ได้ยินเสียง มันเป็นเถียงนาพ่อใหญ่แปน หม่องที่ลาวสิไปเจาะน้ำให้มื้ออื่นนี่ละ มันอยู่ห่างหว่างเส้นหนึ่ง มีแสงไฟจากใต้เถียงนา แดงๆหิมฮี ลาวเปิดไฟไล่ยุงให้ควายติว่าซั่น ย้อนว่าเพิ่นเห็นหม้อแบตรถยนต์ต่อพ่วงใส่กับไฟ ตอนไปคุยเรื่องเจาะน้ำหว่างเว็นนี่ เสียงกะโลงควายดังก้งลงก้งลง เทิงเสียงควายตำคอกตึกตัก ตึกตัก โดนเติบ จั่งค่อยลง มีตั้งแต่เสียงฮ้องง้อง้อมาเป็นหาลังบาด บ่มีหยังดอกติว่าซั่น ก็กลับเข้าไปนอน ฟังเสียงบักหมานโกนจนว่าสอดแจ้ง เสียงไก่ขันเอกอีเอกเอก ดังมาแต่ไกลๆ บักหมานตื่นย้อนได้ยินเสียงนางวันดังไฟนึ่งข้าว มันก็ออกมานั่งผิงไฟ ถ่าจนว่าหม้อข้าวสุกก็จั่งหาไม้มา เอาข้าวเหนียวใส่ซะแล้วปั้นเป็นก้อน หาเกียทา กี่ข้าวบัดนี้ บักสมก็ออกมานั่งนำ ได้ปั้นข้าวกี่คนละปั้น ปั้นข้าวกี่ติด อ่อนตอน ตีล่อนตอน ตีล่อนตอน ปั้นข้าวกำติด อ่อนตอน ตีล่อนตอน ตีล่อนตอน บักหมานฮ้องเพลงไปนำ หาไข่มาทาเหลียงอุ้ยหุย พอตะเว็นขึ้นก็พากันหาเฮ็ดธุระส่วนโต พู้น ย่างเข้าไปในป่า ถือเสียมไปพร้อม คันบ่ขุดย้านซุมมาลุนเหยียบ กลับคืนมา เหลียวไปทางนาพ่อใหญ่แปน จอบว่าลาวมานาไปสนะ สิได้พากันไปเจาะน้ำ มันอยู่หว่างเส้นหนึ่งนี่ละ ซุมนี่พากันมานอนอยู่สระท่งข้างๆ กันเด้ ย้อนท่งนี่เพิ่นก็สิเจาะน้ำคือกัน แต่ว่าเพิ่นผัดมีสระน้ำ ซุมนี่ก็สิได้ใช้อาบใช้หยังได้ง่ายเนาะ เห็นตั้งแต่คนขี่มอเตอร์ไซค์แตดแตดแตดมาจอดหลายคันเติบ เทิงเสียงฮ้องเสียงโฮ มีหยังกันน้อบาดนี้ คนคือหลายแท้ ว่าซั่น ช่างอาจว่า หรือว่าคนสิพากันมาเบิ่งเจาะน้ำ เออ ดีเว้ย สิได้ลูกค้าตื่ม ซั่นเพิ่นคิดว่า ก็สั่งให้บักสมไปสืบ คราวหนึ่งก็เห็นมันแล่นตาเหลียกกลับคืนมา ควาย ควาย ตาย ตาย ควายเพิ่นตายตัวหนึ่ง ไส้ออกเบิดเลย แฮะ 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 มันเซาหาบหาบ ห้วย คือจั่งซั้นล่ะ มันเป็นหยังค่อยตาย ช่างอาจเริ่มสนใจ เหลียวไปเห็นคนพากันแก่ควายลากตะลาดตะลาดออกมาจากใต้เถียงนา เพิ่นเฮ็ดคอกมันไว้ใต้เถียงอะนะ เบิ่งทรงสิเป็นโตใหญ่เติบเด้นี่ ขนาดอยู่ไกลก็ยังเห็น กระสือ เพิ่นว่ากระสือกิน จกกินลูกในท้องมันนำ มันเป็นควายแม่มาน บักสมว่า แต่ละคนก็เหลียวเบิ่งหน้ากัน ช่างอาจได้ยินจั่งซั้นก็ย่างไปทางนั้นทันที บักหมานบักสมเห็นก็แล่นนำดาก ว้าย สิพากันไปไสละบาดนี่ บ่กินลือข้าวนา นางวันฮ้องนำดากไป ไปเห็นภาพบ่ดีแล้วมาจ่มว่ากินข้าวบ่ลงอีกเด้อล่ะ นางวันยืนค้ำแอวล็อกจ๊อกจ่มปูดปูดให้ผัว ช่างอาจไปฮอด ก็เห็นภาพเป็นตาย้าน ก็เลยย่างไปหาพ่อใหญ่แปนเจ้าของนา เห็นแต่ลาวเบิดความคิดนั่งกอดกกเสาอยู่ ซุมไทบ้านที่มาก็ซอยกันปาดเนื้องัว แบ่งกันเป็นพูดเป็นพูดเอาไปขาย เป็นจั่งใดแน่ล่ะพ่อ อยู่นี่มีกระสืออยู่ติ ช่างอาจถาม
ว้าย ก็ว่ามันหลายจนจักสิจับมือผู้ใดดมพู้นแหล้ว ถ้ามีปืนกูสิยิงให้มันไส้แตกไปโลด กูนี่เครียดคักนะ โอ้ยเนาะ มื้อคืนนี่กูเข้าบ้านเลยบ่ได้นอนนา หมาสองตัวนี้มันก็แล่นนำดากกลับบ้านไปนำ ผูกไว้ตัวเดียวนั่น อยู่ข้างคอกควาย ควายก็นอนอยู่หั่นแหล้วห้าหกตัว โอ้ย นอนจักสิเฮ็ดแนวใด ตื่นยามมื้อเช้ามาก็ว่ามีนัดมาเจาะบาดาลเนาะ ก็เลยมาแต่เช้าแหน่ มาเห็นเทิงหมาเทิงควายตายนี่ก็ โอ้ย เบิดคำสิเฮ็ด
พ่อใหญ่แปนจ่ม โอ้ เมื่อคืนนี่ผมว่าผมได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่เทื่อสองเทื่อนี่ล่ะครับ ก่อนที่มันสิเงียบไปน่ะ นายหมานว่า จากนั้นก็เว้าเรื่องที่เพิ่นเห็นไฟแดงๆ ให้ฟัง
ว้าย คันมันแดงจึ่งขึ่งตลอดนี่ แสดงว่ามันแก่คักแล้วตั๊ว ปล่อยไว้มีแต่สิกินคนกินควายเบิดนั่นแหล้ว
พ่อใหญ่แปนว่า ช่างอาจก็คิดพ้อความฝันเจ้าของเมื่อคืน แต่ก็บ่ได้เว้าผู้ใดฟังดอก ย้านคนหาว่าเพ้อเจ้อ มื้อนี้พ่อใหญ่แปนบ่สะดวก ก็เลยลัดคิวเจาะนาท่งที่เพิ่นพากันพักอยู่นี่ละ สั่วสิแล้วเวียกก็จนว่าค่ำ แต่ก็ยังบ่ทันได้น้ำ ถ้าเจาะต่อมื้อลุน กลับมาพักหม่องเก่า ตกยามมื้อแลงเพิ่นก็ได้กินกี่เนื้อควายนั่นแหล้ว ความนั่งกินอยู่ก็เห็นแต่พ่อใหญ่ปานกับหมาสองโตย่างลัดท่งมา ลาวแบกปืนจนเทินจนเทินมานำ เอ้า มาอีหลีตั๊วนี่ มา มา พ่อใหญ่มากินข้าว ช่างอาจเอิ้น
เออ เออ เชิญแซ่บ กูกินมาแล้วละ
พ่อใหญ่แปนว่า ลาวนั่งลงใกล้ๆ นั่นแหล้ว ย้อนเพิ่นนัดกันว่าสิมานอนเฝ้ากระสือ หาเทื่อมันกลับมากินควายอีกว่าซั่น แต่ว่าหอนสิไปนอนอยู่เถียงนาลาว ก็ย้านกระสือมันบ่มา เลยมานอนอยู่นี่แทน มันก็บ่ห่างกันปานใดเนาะ เส้นเดียว พอแล่นไปทัน พอกินข้าวแล้วแล้ว ช่างอาจก็หาหม่องนอนให้ลาว ไคแหน่ว่ามันมีเต็นท์เผื่ออยู่หลังหนึ่ง สินอนข้างนอกก็ยุงหลาย หมาลาวก็นอนอยู่บ่ไกลปานใดดอก พอตกกลางดึก หมามันผัดพากันลุกขึ้น ขู่แห่แห่อยู่ พ่อใหญ่แปนบ่ทันได้นอนก็เปิดซิปฮูดออกมา กำปืนไว้ในมือ ส่องหาไฟแวบๆ แต่ก็บ่เห็นหยัง แต่หมาลาวก็ยังขู่ฮือฮือคือเก่าบ่เซา ลาวพยายามเหลียวไปทางเถียงนาลาวนั่นแหล้วอยู่เรื่อยๆ ช่างอาจได้ยินจั่งซั้นก็นอนฟังอยู่ในเต็นท์ พอหมามันเริ่มเห่า ลาวก็จับปืนสั้นขึ้นมาคือกัน ลุกมาหาพ่อใหญ่แปน นายหมานที่นอนโกนตาดตาดอยู่ ก็ลุกกึ่งจึงขึ้น ไคอยู่เพิ่นเป็นคนตื่นง่าย แต่ว่าแฮ่งบ่ตื่นเสียงโกนเจ้าของ ปลุกบักหมานแล้วก็ออกมาจากเต็นท์ เหลียวไปทางชายป่า เห็นแต่ไฟสีส้มๆ หน่วยส่ำบักพร้าวนี่ละ ลอยวาบวาบ แสงมันเป็นหุ่งวาบ มอด แล้วก็วาบสลับกัน อยู่แหะง่าไม้ จากนั้นก็มอดพรึบ คราวหนึ่งก็ไปซอดอยู่กลางทุ่งนา อยู่เลาะเคิ่งทาง หม่องแคมป์นี่กับเถียงนาพ่อใหญ่แปน ก็สิหว่าง 40-50 เมตรนี่ละ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันลงกินไส้ควายกูวางล่อไว้หั่น
พ่อใหญ่แปนว่า ลาวลูบหลังหมาให้เซาเห่า อู้ มันฮู้ว่า มิดจัดทันที เอาจั่งใดล่ะเฮา ว่าซั่น พากันเทิงแล่นเทิงหมอบไปนำงันนา บักหมานผู้อ้วนๆ แล่นกะขาลากๆ เกิบคีบมันไปเตะเข้ากับตอหญ้า ล้มอ้วก ดังเอ็บ ปานช้างล้มอันเถาะ ซาวยุ่งซาวใยลุกขึ้นมาแล่นนำหมู่ต่อ มาฮอดคันแทนาใหญ่ เคียมๆ หม่องที่ไฟวาบๆ อยู่ ก็พากันหมอบ ลี้อยู่หลังงันนา ส่องคอไปเบิ่ง เห็นแต่กระสือหัวหยองๆ ฟูๆ มันหันหลังให้ ไส้น้อยๆ ยำๆ มีแสงสีส้มออกวาบวาบ เห็นมันเหวี่ยงไส้มันนั่นแหล้ว จับไส้ควายพ่อใหญ่แปนวางล่อไว้ เข้าปาก ช่างอาจขนคิงลุกว่าซั่น ย้อนมันเบิ่งคล้ายๆ กับกระสือที่ลาวฝันเห็นเมื่อคืนเป๊ะๆ หรือว่าที่เฮาฝันเมื่อคืน มันสิเกี่ยวข้องกันวะ คิดในใจ แต่บ่ทันสิได้เว้าหยังดอก เห็นแต่พ่อใหญ่แปนแนปืนไปใส่ เล็งพวมสิยิงกระสือพอดี หมาลาวผัดเห่าขึ้น มันบ่ได้เห่าไปทางกระสือตัวนั้นเด้ มันอวยหน้าไปทางแคมป์ กระสือที่พวมย่ำไส้อยู่แซบๆ ก็หันงวกมาทางเสียงหมา เสียงมันดังวึ่ง สะท้อนไปมา แสงจากส้มๆ มันแดงขึ้นทันที ซุมลี้อยู่ก็พากันเมบลงอย่างไว ย้านมันเห็นเจ้าของ
ตายแท้ๆ ตายแท้ๆ บัดนี้
พ่อใหญ่แปนคิด หว่างหั้นยังทรงสีอาจหาญสิยิงกระสืออยู่เด้ มาบัดนี้มือลาวสั่นดะดัดดะดัด พากันเมบอยู่จั่งซั้นแหล้ว โดนเติบ
ห้วย มันจั่งใดวะ
พอบ่เห็นว่ากระสือลอยมาทางเจ้าของ พ่อใหญ่แปนก็ยืดคอส่องเบิ่งก่อนหมู่ บ่เห็นหยัง นอกจากไส้ควายกองอ้อเยาะอยู่มันกินบ่เบิด
ว้าย มันไปแล้ว มันไปแล้ว
พ่อใหญ่แปนว่า ซุมหมู่ก็โง่คอขึ้นมาเบิ่ง เหลียวเบิ่งก็บ่เห็นหยังอยู่หั้นแล้ว แต่ว่าหมามันผัดเห่าบ่เซา ช่างอาจคิดฮอดลูกฮอดเมียเป็นห่วง เลยลุกขึ้นสิย่างกลับไป แต่ว่าหัวใจลาวนี่หักป๊าบ เหี่ยไปอยู่ส้นน่อง ย้อนมีไฟสีแดงๆ วาบวาบ ลอยอยู่เลาะแคมป์ เป็นภาพแบบเดียวที่ลาวฝันเห็นเมื่อคืนเลย ได้ยินเสียงฮ้องกรี๊ดดังมา เสียงอู้อู้แหน่จักหน่อยดอก ย้อนมันอยู่ในเต็นท์ เป็นเสียงนางวันเมียลาวบ่ผิดแท้ว่าซั่น ช่างอาจออกแล่นก่อนหมู่ จ่อยๆ ขายาวๆ แต่ก็แล่นบ่หันส่ำบักสม ผู้น้อยๆ สับขาไวบักคัก ได้เป็นแชมป์เหรียญทองการแข่งขันแล่นระยะ 50 เมตรในคืนนี้ กะสิย้อนมันเป็นบ่าวนี่ล่ะ ก็เลยแล่นหัน ส่วนบักหมานบ่ต้องเว้าฮอด ปานสิกิ้งได้ แล่นสูสีรั้งท้ายกับพ่อใหญ่แปน คนมันใช้กำลัง เทิงคิดย้าน หัวใจมันก็สูบฉีดแฮง เฮ็ดให้ร่างกายเบิดแฮงง่าย เหื่อก็ออกนำมือนำตีน แฮ่งเหลียวเห็นกระสือกำลังลอยอยู่เทิงเต็นท์ของเมียกับลูก แฮ่งหัวใจเต้นคัก เย็นวาบตั้งแต่หัวจนว่าฮอดตีน บ่ฮู้จักคำสิเฮ็ด ลาวก็ยิงปืนขึ้นฟ้า เสียดไปทางแคมป์พู้นละ เปี้ยง เทิงโบกไม้โบกมือใส่พร้อม บักสมแล่นออกก่อนก็ก้มหัวลงเอามือปิดหู หันมาเบิ่ง แต่ว่าก็แล่นต่อไป กระสือได้ยินเสียงเอกอาก กะเทิงบักสมไปฮอดแคมป์ก่อน มันก็แล่นไปหยิบด้นฟืนในกองไฟ สิไปสู้กับกระสือ เห็นจั่งซั้นมันก็มอดแสงเจ้าของพรึบ ฮึ ไปไสแล้ววะ บักสมงวกหน้างวกหลัง คราวหนึ่งก็เห็นแต่มันไปลอยอยู่เทิงกกไม้ เลยออกไปทางชายป่าพู้นละ วาบวาบไป พอแล่นมาฮอด ช่างอาจเปิดเต็นท์เข้าไปหาเมีย เห็นแต่นางวันนั่งกอดลูกสั่น เด็กน้อยมันก็ฮ้องไห้แง่แง่ เป็นหยังหลายบ่วัน เข้าไปกอดเมียเจ้าของ พากันออกมาข้างนอก พอดีกับพ่อใหญ่แปนกับบักหมานมาฮอด นั่งเซาแหบแหบ บักหมานนี่นอนแผ่ไปกับขี้ดินเลย
โอ้ย มันล่อเฮาไปกลางท่งพู้นล่ะ แต่ว่ามันตั้งใจสิมากินคนดอกติเหรอ ปะท้า แผนมันก็สูงคักแท้ โอ้ย
พ่อใหญ่แปนว่า ห้วย ได้ยินจั่งซั้นคืนนี้ก็บ่ได้นอนแล้ว นั่งโสกันเบิดคืน วางแผนว่าสิเอาจั่งใด สงสัยมันสิบ่ปล่อยซุมมาเจาะน้ำบาดาลแท้ ย้อนมีลูกน้อยมานำว่าซั้น มื้อรุ่นมา ช่างอาจก็บ่เป็นอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว แฮ่งได้ยินคนโสกันเรื่องกระสือ ลาวก็แฮ่งเป็นคนคิดหลาย ยังต้องอยู่เจาะน้ำนี่อีกหลายเจ้า สิหนีไปเลยก็บ่ได้ หาลางเจ้าเขาวางเงินไว้พอแฮงแล้ว
กระสือบ้านเฮามีสามโตเด้เนาะ โตหนึ่งเขาว่าเป็นผู้สาว หัวตะเป็นบ่โดนนี่ละ
พ่อใหญ่แปนว่า มื้อนี้ก็พวมเจาะน้ำให้ลาวนี่ละ
เจ้าว่าแม่นอีไลบ่ ตะกี้ข้อยก็ว่าแม่นแม่มันละเป็น พอแม่มันตายแล้วก็สิถ่ายให้ลูกเด้ข้อยว่านะ
แม่ใหญ่สัน เจ้าของนาข้างๆ เพิ่นก็สิเป็นคิวต่อไปละ ไปเจาะนะ
ห้วย มันตายไปหลายปีแล้วเด้ล่ะ คันสิเป็นอีหลี มันก็สิต้องถอดหัวออกหากินคือแม่มันโลดติ
พ่อใหญ่แปนว่า
บ่เด้ล่ะ เขาว่าพอมันได้เชื้อแล้วนั่น ก็สิท่าอยู่คราวหนึ่งเด้ จั่งสิกลายเป็นกระสือนะ ซุมไทบ้านเขาก็ว่า เห็นแสงลอยออกมาแต่เฮือนมันอยู่เด้ หลังจากที่แม่มันตายก็เป็นปีพุ้นละ
แม่ใหญ่สันว่า
ข้อยว่าก็ไคอยู่เด้ กระสืออีไลมันหากินแต่กบแต่เขียดเนาะ หากินนำท่งนำท่าบ่เฮ็ดหยังไผ แล้วอีกสองโตฮ้ายๆ นี่ มันเป็นผู้ใดเจ้าว่า
พ่อใหญ่แปนถาม ลาวได้ยินแต่เขาซา แต่ก็บ่มั่นใจดอกว่าสิเป็นผู้ใดแท้ มื้อคืนลาวเห็นกระสือ ก็ได้ตั้งแต่เห็นข้างหลังเนาะ บ่ได้เห็นข้างหน้า แถมตาลาวก็บ่ดี เลยบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด
ข้อยก็สงสัยคือกันเด้ ว่ามันสิเป็นผู้ใด แต่ว่าคนก็เห็นไฟออกมาแต่เฮือนบักขิดกับอีบนเด้ล่ะ หลายเทื่ออยู่เด้
แม่ใหญ่สันซิม
ฮะ อีบนน่ะติ
พ่อใหญ่แปนฮ้องขึ้น
เจ้าก็อย่าปากแฮงหลาย หาเทื่อมีคนได้ยิน
แม่ใหญ่สันตบแขนพ่อใหญ่แปนไว้ ทิดขิดนี่เพิ่นเป็นหมอผี มีลูกศิษย์ลูกหาก็หลายเติบอยู่ เปิดสำนักอยู่ในหมู่บ้านนี่ละ
บักขิดมันเป็นหมอผี ข้อยก็พอสิฮู้อยู่ดอก คันสิเป็นก็สิบ่แปลกปานใด แต่อีบนนี่แหม มันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซื่อๆ ไปวัดไปวานำเขาอยู่เด้ มันสิเป็นได้จั่งใดล่ะ
พ่อใหญ่แปนว่า
หวย เจ้าก็เบิ่งนะแหม อีบนมันบ่เข้าบ้านจักเทื่อเด้ล่ะ นอนอยู่ท่งอยู่ท่าพุ้น รัศมี 2 โลนี่ มีไก่กาเหลือหลายบ่เจ้าว่าล่ะ
แม่ใหญ่สันตั้งข้อสังเกต
คันสิว่าไปเนาะ กระสือบัดยามมันออกหากินนี่ไปพ้อกัน มันบ่ปงใส่ตีกันซะก่อนบ่ฮึ
พ่อใหญ่แปนเว้าแล้วก็หัว แต่ว่าลาวก็เครียดเรื่องควายตายบ่ทันเซาดอก แฮ่งมาฮู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ต้องสงสัยเฮ็ดควายลาวตายแล้ว ลาวหมายมาดไว้คักเด้บาดนี้ พอเจาะน้ำบาดาลแล้วยามมื้อแลง เพิ่นก็ชวนช่างกับลูกน้องไปกินข้าว แล้วก็ให้ไปนอนอยู่เทิงเถียงนาเลา มันสิได้สะดวกสบาย น้ำท่าก็มีแล้ว ก็สิแม่นอยากได้หมู่ไปเฝ้าเถียงนานำละเบิ่งทรง ช่างอาจก็เลยตอบตกลง แต่ว่าขอนอนอยู่ใต้ลุ่มคือเก่า ให้พ่อใหญ่แปนนอนเทิงเถียงนาผู้เดียว กินข้าวแล้วบ่มีแนวเฮ็ด พ่อใหญ่แปนก็ชวนหมู่คุย นั่งอ้อมกองไฟ อีกกองหนึ่งเพิ่นก็ดังให้ควายอยู่ข้างคอกพู้นละ ไล่หิ้นไล่ยุง กระสือบ้านนี่มันฮ้ายคักติพ่อ ช่างอาจถาม พ่อใหญ่แปนเหลียวเบิ่งหน้า แล้วก็งึกหัว
แต่กี้ก็ว่าบ่ปานใดดอก ออกมาหากินนำท่งนำท่า เห็นคนมันก็หนี แต่ว่ามา 2-3 ปีนี่ละ มันมีหมูหมากาไก่ตายดุ มันก็แปลกๆ เนาะ ทีแรกก็ว่ามันผีปอบนั่นละ แต่ว่ามันผัดจกตับจกไส้กินเบิดนี่แหล้ว
พ่อใหญ่แปนว่า เอ้า ปอบมันก็จกตับจกไส้กินคือกันบ่แม่นติพ่อใหญ่ บักสมสงสัย
มันก็สิจกอยู่นั่นติ อันนี้พ่อก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าที่ฮู้มานี่ ปอบมันก็กินข้างในพู้นเด้ล่ะ สิเห็นแหน่ก็แต่ซุมถืกปอบแฝงจั่งซั้นนะ ไปออกหากินไก่กินกาน่ะ กินดิบๆ จกไส้กินก็แม่นอยู่ แต่ว่านี่กระสือ คันเหยื่อมันโตใหญ่มันก็สิจกไส้กิน มันบ่โมมเข้าเบิดโตคือซุมกบซุมเขียดเด้ แต่เขาว่ามันก็กินของซุมเน่าซุมบูดอยู่เด้
พ่อใหญ่แปนว่า แล้วที่เขาเอาผ้ากระสือเช็ดปากไปต้มนี่ มันจับกระสือได้อีหลีบ่พ่อใหญ่ บักหมานถาม
โอ้ย กระสือซุมื้อนี่มันพัฒนาแล้ว มันบ่ไปหาเช็ดปากมั่วซั่วคือแต่เก่าดอก มันก็ย้านคนเอาผ้าไปต้มคือกัน
เออเนาะ กระสือก็คนนี่หว่า บักหมานว่า จากนั้นพ่อใหญ่แปนก็เว้าสู่ฟัง เรื่องที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
หว่าง 3 ปีหว่างหั้น พ่อใหญ่คูณลาวไถนา ออกรถควายเหล็กมาใหม่ๆ ตอนนั้นบ้านนี้ก็บ่ทันมีผู้ใดมีดอกควายเหล็กนั่น เพิ่นก็ใช้ไถนาแทนควาย ว้าย มันก็หนักเด้ บังคับก็ยาก กึกกึกกักกักอยู่ซั้นแหล้ว พอเป็นแหน่ก็หัดให้ลูกเขย ลูกเขยเพิ่นก็ผู้ใหญ่เนาะ คนหนุ่มมันก็บังคับได้ง่ายกว่า บ่ได้ซื้ออีต่อมานำ เงินบ่พอ หอนสิเที่ยวเข้าเที่ยวออกบ้านนี่ก็ โอ้ย ไปช้ามาช้า ก็เลยจอดไว้ท่งพู้นแหล้ว เพิ่นพากันหมั่นไถนาจนว่าค่ำบ่ามืดจั่งเซา มื้อหนึ่งเพิ่นก็เลยจอดรถไว้กลางท่งพู้นแหล้ว นอนเฝ้าเอา พ่อใหญ่คูณก็ออกไปนอน เอาเฟียงมาสามมัดซะแล้ว ยายออกเป็นบ่อนนอนสองมัด อีกมัดหนึ่งก็เอาไว้หมุนหัว ดังไฟกองน้อยๆขึ้น ใส่ผ้าขาวม้าวีไล่หินไล่หยังไปซั่นนะ นอนเหลียวเบิ่งฟ้าละ โดนไปลาวก็เลยซีบ หลับไปได้คราวหนึ่ง ฝันว่าเจ้าของกลิ้งตกคันแทนา เพิ่นก็เลยสะเดิดตื่น ไฟจูไว้ก็จนว่ามอด เทิงยุงเทิงหินก็ตอมหน้าตอมตาไปเบิด เหลียวออกไปทางหนองน้ำ มันอยู่ส้นนาทางพู้นล่ะ เห็นตั้งแต่แสงเหลืองๆแวบแวบอยู่ เพิ่นก็เลยลุกขึ้นส่อง มันไกลเนาะ เห็นบ่ชัด เพิ่นก็เลยย่องไปเบิ่งไกลๆ เห็นหัวมีผมขาวๆยาวๆ ไส้ห้อยเป็นพวง ส่องวาบวาบ ลอยไปนำคันนา ไปพ้อกบพ้อเขียดมันก็เอาไส้มันตบปั๊บ ยัดใส่ปาก กระสือมันลอยอยู่มันก็หมุนไปหมุนมาเนาะ พอมันหมุนมาทางข้าง ลาวก็ฮู้เลยว่าเป็นผู้ใด ลาวก็ลี้อยู่ข้างคันแทนาแหล้ว แต่ว่าดวงสิซวยแนวใดบุ เห็นแต่กระสือมันลอยวาบวาบ ขวมมาทางลาว น้ำอยู่ไส้มันนั่น เหี่ยย้อยลงถืกหน้าลาวพอดี จักสิเป็นเยี่ยวหรือเป็นหยังแล้ว เหม็นคาวว่าซั่น คิงลาวนี่เย็นตั้งแต่หัวฮอดเล็บขบกัก จักสิเฮ็ดแนวใด เหลียวขึ้นไป ก็เห็นกระสือมันหันกลับมาเบิ่งลาวพอดี ตับไตไส้พุงมันนี่ย้อยอยู่หน้าลาวนั่นแหล้ว กระสือกับคนตื่นกัน แสงสีเหลืองมันก็กลายเป็นสีแดงจ้าออกเด้ เสียงมันดังวึงวึงวึง อยู่หว่าง 4 วินี่ละ แล้วก็ดับไป ลาวนี่ตาลายเหลียวบ่เห็นหยังเลย ย้อนแสงแดงๆมันแยงตาเนาะ สั่วสิกลับคืนมาได้ ก็บ่เห็นกระสือแล้ว เหลียวทางใดก็บ่เห็นหยัง สงสัยมันสิหนีไปซะใดบุ
ลาวฮู้ติครับว่าเป็นผู้ใด คนในบ้านเฮานี่บ่ ช่างอาจตื่นเต้น
ฮู้ เป็นแม่ใหญ่เฒ่าบ้านนี่ละ พอตื่นยามมื้อเช้า แม่ใหญ่อันนั้นก็มาหาลาว บ่ได้เว้าได้จาหยังได้เรื่องกระสือนั่น เอาหน่อไม้มาฝากลาวตาบักใหญ่หนึ่ง มีแต่หน่องามๆ ไปหาสับมาแต่ทางใดบุเนี่ย เมียลาวก็ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินพู้นแหล้ว ก็บ่ได้เว้าสู่ไผฟังดอก มาจนว่าฮอดมื้อหนึ่ง ลาวไปนอนบ้าน ลูกเขยอาสานอนเฝ้านาผู้เดียว พอฮอดยามมื้อสวย ออกไปท่งหยัง เห็นแต่ลูกเขยเอาคอไปงัดกับหางควายเหล็กอยู่ใต้เถียงนาพู้นเนาะ มันดีดแหย่กับคาน แต่ว่ามันผัดแปลกตรงที่ว่าไส้มันนี่เสียเบิด
ไส้หยังพ่อใหญ่ ควายเหล็กติ
บักหมานพูดหลุดขึ้น สิมาไส้ควายเหล็กหามาจั่งใดบัดนี้ ก็ไส้ลูกเขยนั่นแหล้ว มันถืกตกไปจนว่าเบิด ยังตั้งแต่ขี้เพี้ยแล้ว แล้วหีดถิ่มไปเลาะหั่น พ่อใหญ่คูณเครียดหลาย ต้องเป็นกระสือกับปอบแท้ๆ ลาวว่า แต่ว่าเทน้ำหนักไปทางกระสือพุ้นละหลาย ย้อนมันมีกรณีกับแม่ใหญ่อันนั้นอยู่เนาะ ลาวก็ย่ำไปหาแม่ใหญ่อันนั้นฮอดเฮือนเลยแหล้ว แปสิได้ฆ่ากันพุ้นตั่ว เลยเฮ็ดให้ไทบ้านฮู้นำว่าลาวเป็นกระสือ ก็ลาวนั่นล่ะ กระสือต้นฉบับบ้านนี้นั่น บ่ทันพอเดือน แม่ใหญ่อันนั้นก็ตาย ลูกหลานก็พากันย้ายหนีไปอยู่หม่องอื่นเป็นปีพุ้นเด้ จั่งกลับมาอยู่บ้านนั่น ก็มีไทบ้านเห็นแสงไฟวาบวาบออกมาแต่บ้านหลังนั้นอยู่บ่ขาดดอก แต่ว่ามันก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนมาให้ผู้ใดดอก ยกเว้นแต่กระสืออีกสองตัว พ่อใหญ่แปนว่า